สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็วันนี้นะครับ อัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะ ตู้กาชาตัวมหาเทพนะครับ Strike Freedom นะ แล้วก็คิระยามาโตะนะครับ อ่า ตู้กาชาใครกดกันไปแล้วบ้าง เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ไหนลองมาเหลาหน่อยสิ <laughs> แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับ ของภาคกันดั้ม Seed Astray นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะ มีช่วงเวลากิจกรรมอยู่ประมาณ สิบสอง วันนะครับ นี่ อันนี้ก็คือในส่วนของกิจกรรมนะครับ อ่า อย่างที่เคยบอกไปเราต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนนะ เดี๋ยวเราหุ่นมาแล้วเราจะได้ตั๋วด้วยนะครับ ระหว่างที่เล่นเนี่ย แล้วมาจะมีตั๋วไปทำ boss battle นะครับ แล้วพอตี boss battle เสร็จปุ๊บนะครับ จะได้ไอตัวเมดันตัวนี้มา เมดันเอามาสุ่ม สุ่มกาชาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะ สุ่มกาชาเพื่อให้ได้ตั๋วกาชาไปสุ่มอีกทีหนึ่ง <laughs> อันนี้ตามสไตล์เกมกันดั้มอยู่แล้วนะครับ นี่ นะอันนี้ก็คืออธิบายรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เนี่ย เราต้องเล่น Event Stage ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บตั๋ว แล้วก็เอามาตี boss battle นะครับ เสร็จปุ๊บก็ นะ มาดูตรงนี้ต่อนะครับ มาแลกของเอานะโหของรางวัลคือตัวระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ กันดั้ม อาร์เรโกเฟมอามัสุนะครับ แล้วก็กันดั้มอาร์เรบูเฟมเซคันเอลนะครับ แต่ละตัวโหดๆทั้งนั้นนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ในผ่านไอ้นี้ด้วย Eternal Road Expert สาม ที่มาใหม่นะครับ เออผมเห็นแล้ว พลัง สองแสนเจ็ดหมื่น นะ <laughs> ลงได้เฉพาะตัวภาคสี่นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น Develop Diagram ของมันนะครับ ของภาคนี้นะ อ่ะ มีปลดล็อกได้ไอ้นี่ด้วยนะครับ อ่ะ ตัวก็คือตัว เอส อาร์ นี่แหละนะครับ อามาสุโกเฟม เดี๋ยวขอดูอันนี้กันนิดนึง มี skill map นะครับ อาวุธสี่ช่อง มากาโนะอิคุตาจินะครับ เป็น map แบบ เป็นรูปพัดไปข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้บินไม่ได้นะครับ บินไม่ได้ แสดงว่าด่าน ด่าน ด่านจะเป็นด่านบินไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง กันดั้มอาร์เรบูเฟนนะครับ ตัวสาย support นะ ตัวนี้ปืนสี่ช่องนะครับ debuff อะไร debuff อะไร ทำให้โดน special แรงขึ้นนะครับ โอ้ แสดงว่าบอสแพ้ special นะเนี่ย ใช่ไหมมาถึงมีตัวนี้มาให้ อันนี้คาดเดานะ <laughs> คาดเดานะครับ แล้วก็ เหมือนว่าจะมี pilot มาให้ด้วยนะครับสำหรับไอตัวของรางวัลเนี่ย นะครับ คิดคิดว่านะ เพราะว่าเห็นอยู่ อ่าอันนี้จะเป็นพวกแลกของนะครับ ไอตัวเมดอนเนี่ยนะครับ อ่า ตรงกิจกรรมนี้นะครับ มันจะมี mission นี้อยู่นะก็คือที่เราต้องทำนะครับ
これからも一緒に頑張りましょう。
เป็น daily รายวันนะครับ อ่า เราต้องทำให้ครบนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับ จากการที่ เราทำเงื่อนไขใช่ไหมแล้วก็ได้เป็นเมดอนมานะครับ อ่าแล้วก็มีตั๋ว boss battle ด้วยนะครับ อ่าโอเค ทีนี้ไปดูในส่วนของตู้กาชานะครับ อ่า หลายคนบอกว่ามันออกยากใช่ครับมันออกยากเพราะว่า rate มันเป็นอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวจะบอกก่อน drop rate นะครับ คือตู้เนี้ยมัน สามเปอร์เซ็นต์ จริงครับแต่ว่าไอตัว pick up อะ โอกาสออกของมันนะครับเดี๋ยวนะ หาก่อนนะ Strike Freedom อยู่ตรงไหน เลื่อนหาเป๊ป อ่านี่ Strike Freedom กันดั้มนะครับ rate ยู อาร์ มันคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าน้อยมากเพราะว่ามันเอาตัวอื่นมาปนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วตัว ยู อาร์ เกมนี้มันมีอยู่ สิบสี่ ใช่ป่ะ สิบสี่ ตัวอยู่แล้วนะครับของเดิมอ่ะ นะแล้วมันมีไอ้นี่เข้ามาอีกจัดติดใช่ป่ะ นะครับ แล้วก็มี ไอในส่วนของ Strike Freedom เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาหาร rate กันอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เปอร์เท่านั้นนะครับโหเพราะฉะนั้นได้ยากมากใครที่ได้ตัวซ้ำหลายๆตัวถึงบอกเลยว่ารีรีแล้วเอาตัวแบบสามดาวเลยอ่ะ ถ้าได้นะคือสุดยอดแล้วมันบวก buff พลังเยอะมากนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของยานนะครับ ผมหายานก่อนนะโหยานนี่ดูยากเลยดิ ในนี้มันมันดู rate ยานได้ด้วยไหมเนี่ยคือยานปกติอ่ะ rate support ยานมันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเอออันนี้มันยิ่งหารเข้าไปอีกนะครับโอ้โหถือว่า ได้ยากแต่ว่าได้มาคือคุ้มนะครับได้มาคือคุ้มเลยสำหรับไอตัว Strike Freedom อ่ะรวมถึงยานด้วยยานเนี่ยถ้าเกิดสามดาวมัน buff สี่สิบสี่ใช่ป่ะสตาร์ทคือสามสิบเยอะกว่ายานอื่นนะครับเยอะกว่ายานอื่นไปห้าเปอร์นะ one shot killer ยานนี้แบบต้องหาต้องมี นะครับแล้วก็ ตัว Strike Freedom นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ปืน ultimate ห้าช่อง เป็นเป็น อี เอ็กซ์ อันเดียวที่ห้าช่องมั้ง ใช่ป่ะแล้วดู power พอ up level ห้า หกพันหกร้อย นะครับ ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงขึ้นแรงได้สูงสุดคือยี่สิบเปอร์ เป็นอาวุธประเภท beam กับ special นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไอ้ตัว debuff เมื่อกี้ Blue Flame ที่มันลด special ได้ยิ่งใครมีตัว debuff ยู อาร์ ที่ทำให้ศัตรูโดน special นะครับยิ่งดีเลยเพราะว่าไอ้ตัวที่ยิงทำให้โดน special เยอะขึ้นอ่ะมันมีน้อยแต่ไอ้ beam เนี่ยมีมีเยอะหลายตัวนะครับเนี่ย โหยังโหดนะครับอย่างโหด ability ตัวนี้ มีเพิ่ม เอ ที เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟื้นฟู Energy ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก turn ด้วยแล้วก็ Phase Shift Armor Phase Shift System มาอีกแล้วโอ้โหลด damage ไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหเรียกว่า เริ่มเล่นใหม่ๆถ้าเกิดใครได้ตัวนี้เอาตัวนี้แบกตัวเดียวผ่านทุกด่านเลยเพราะว่ามันโดนเบาไปเกือบครึ่งหลอดเนี่ยคือ damage สมมติมาแสนโดนแค่ หกหมื่น เงี้ยคือมันเบาไปเยอะนะครับนี่แอนิเมชัน แอนิเมชันตอน สามดาวก็อย่างเท่นะครับ Strike Freedom นะ โอ้ตัวนี้บินได้ครบครบเครื่องทุกอย่างอ่ะในส่วนของ จัสติสนะครับจัสติสอ่ะ จัสติสนี่น่าจะเหมือนตัวอื่นนะเพราะว่า เอ ที เค สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่ก็คือปกตินะครับ อาวุธเป็น beam กับ special นะในส่วนของ skill อี เอ็กซ์ นะครับ debuff ได้ แล้วก็ ป้องกันอะไรได้บ้าง Def เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู Energy ได้นะครับแล้วก็ Phase Shift Armor แต่เป็นเลเวลสามนะลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าเสียดายตรง Recovery Energy ว่ะเพราะว่าตัวโล่มันจะมา Recovery อะไรปกติโดนกัน สองสาม ทีก็ตายแล้ว นะครับอันนี้ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เอ Recovery อาจจะไว้ด่านบอทหรือเปล่า นะครับแอนิเมชันสวยงาม นะโหอยากได้มา <laughs> ใครกดกันแล้วบ้างใครกดกันแล้วบ้างอ่ะดูในส่วนของ skill คิระยามาโตะนะครับ อ่ามี Charge Step plus one นะครับก็คือตีได้สามครั้ง นะเพิ่ม damage อีกยี่สิบโอ้โห เพิ่ม Awaken กับ Reaction นะครับก็คือไอ้ skill special แรงขึ้นอีกยี่สิบห้าเปอร์หลบได้ยี่สิบห้าเปอร์โอ้โหทั้งพิ้วทั้งแรงนะ อันนี้จะเป็น Off Tag นะครับ Off Tag แล้วก็ในส่วนของ skill มัน มี Attack Burst Level ห้าโอ้ยังยังโหดอันเนี้ยเพิ่ม damage อีกยี่สิบห้านะครับ Lock On คือยิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่น่าจะได้ใช้ นะครับ แต่ส่วน Sway เนี่ยได้ใช้แน่หลบร้อยนะครับ มันก็คือเขาเรียกอะไรนะขั้นกว่าของ Freedom ตัวละตัวตัวเก่าอะนะครับตัวเก่าว่าโหดใช่ป่ะเป็นตัว support แล้วก็ แรกๆอาจจะมีคนเอาไปใช้ช่วยยิงเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยยิงเต็มขั้นแล้วแบบโหขั้นกว่าโหดจัดๆนะครับอ่านส่วนอัตรานอัตรานนี่หมองไปเลย <laughs> อ่ะตรงนี้มี skill ที่จำเป็นนะครับเออถือว่าถือว่าคนขับอันนี้ไม่ไม่แย่นะเพราะว่า เป็นคนขับสายโล่ในอุดมคติเลยนะครับเพราะว่าเอามาเล่น trick play ได้เยอะก็คือเพิ่มช่องเดินได้หนึ่งเวลาที่แบบเดินไม่ถึงนะครับแล้วก็ boost range เพิ่มระยะยิงได้นะครับ เออตรงนี้ก็เอาไปใช้ได้หลายหลายกรณีนะครับ แล้วก็ ฟื้นฟูเลือดห้าสิบเปอร์เติมเลือดครึ่งหลอดนะครับ เอออันนี้คนขับอะเก่งเลยนะครับอัตลันซาร่าถือว่าเป็น จะว่าเป็นตัวโล่ที่ครบเครื่องเลยก็ว่าได้นะจะติดกันดั้มได้มาไม่ใช่ไม่ดีนะครบเครื่องนะครับแล้วคนขับมี skill ครบด้วย นะครับ แล้วก็ในส่วนของยานนะครับ ยานเนี่ยมันเป็นเติมเลือดนะ บางคนอาจจะไม่ถนัดแต่ว่าจริงๆแล้วหลักๆคือประเด็นคือการ buff มากกว่า buff เยอะนะครับ นะอย่างที่บอกไปใครที่ ไอ ดี ยังไม่แน่นนะครับแล้วอยากรีใหม่ทำตัวนี้ยังทันนะ แต่ว่าอย่างน้อยให้มันได้ ไหนๆจะรีแล้วเอาให้ได้ยานยาน Eternal ลักคายนะครับแล้วก็ Strike Freedom แบบเต็มสามดาวไปเลยเห็นมีคนได้แล้วนะ นะเห็นมีคนได้แล้วเหมือนกันแบบบางทีสุ่มทีเดียวออกแบบสามตัวใน multi เดียวก็มีนะครับไอตัว Strike Freedom แต่ว่าต้องดวงจริงๆนะเพราะว่า rate ต่ำมากนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เปอร์นะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ อ่ะ ก็จะมีในส่วนของแคมเปญนะครับ แคมเปญตรงนี้มันคือ Upgrade State Capital Challenge Limit to Up นะครับ ก็คือไอ้ด่านฟาร์มรายวันนะครับ ทั้งในส่วนของที่ได้ทอง อี เอ็กซ์ พี Unit นะครับ Character Support พวกนี้เพิ่มขึ้น สอง ครั้งต่อวัน อ่ะ ว่าง่ายๆ พาไปดูเลย ไอ้ด่านตรงนี้ปกติวันละ สาม ครั้งเพิ่มเป็น ห้า ครั้ง นั่นแหละ <laughs> แค่นั้นแหละนะครับ ไอ้แคมเปญตรงนี้ นะครับ อ่ะ ทีนี้ ในส่วนของ กิจกรรมมันจะมีของรางวัลที่แบบแจกไอ้ตัวเม็ด เอ พี ใช่ป่ะ อ่ะ วันละอันนะครับ วันละ ห้าสิบ แล้วก็ถือว่าช่วยได้ ระดับหนึ่งพอสมควร อ่ะ ไปดูในส่วนของ stage ไอ้นี่ดีกว่า Seed Recollection นะครับ ขอดูหน่อย เอาต้องโหลดด้วยเหรอ โอเค อ่า ตรงนี้เล่นจบนะครับ โอ้ มี สิบเก้า ด่าน สิบเก้า ด่านได้ หนึ่งพัน เพชรนะครับ แล้วก็ด่าน hard อีกหนึ่งได้อีกพันเพชรนะครับ แล้วก็ปลดล็อก เอ็ม เอส Doc ไอตัวนี้มา Dragoon Strike กับ มูราซาเมะ Flight Capable Test Type นะครับ ขอดูหน่อย อ๋อ มันดูไม่ได้สินะ <laughs> มันต้องเล่นผ่านก่อน โอ้ มีทั้งหมด ก็คือรวมแล้ว ยี่สิบ ด่านนะครับ ด่านธรรมดา สิบเก้า ถือว่าเยอะ แล้วก็ได้เพชรด้วยนะ Develop Diagram นะครับ อ่า มันน่าจะมารวมกับของอันนี้ใช่ไหม ปลดล็อกมานี่ไง นี่ไง นี่ไง Dragoon Strike เป็นตัวสาย damage นะครับ ยิง สี่ ช่อง Ability เพิ่มโจมตีแล้วก็ Phase Shift System Level สอง นะครับ ปืน สี่ ช่องเท่านั้นนะ แต่ก็ถือว่า เป็นตัว damage ที่มาช่วยได้เพราะว่าของภาคนี้มันตัว damage มันมีน้อย นะครับ แล้วก็ตัว support อย่างเจ้านี่ มูราซาเมะ Flight Capable Test Type นะครับ เสียงกระตุก เสียงผมเนี่ยกระตุก <laughs> ตัวนี้ก็บินได้นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรแปลงร่างได้ใช่ไหมเนี่ย อ่า transform เป็นยานได้นะครับ เป็นตัวสาย debuff ปืนสี่ช่อง debuff อะไร Beam Rifle ไฮยาคูไรนะครับ ทำให้โดน beam มากขึ้น อันนี้ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดมันน่าจะ สูงสุดน่าจะ สามสิบ ใช่ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวโทษโทษโทษกดผิด ก็ยังดูไม่ได้ ต้องปลดล็อกมาก่อนนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นตัว debuff ปกตินะครับ ตัว debuff ของภาคนี้มีเยอะอยู่แล้วด้วยนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องปั้นนะครับ อ่ะ คร่าวๆ มันน่าจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวขอลองไอ้นี่นิดนึง Event State อืมมีทั้งหมด เจ็ดด่านแล้วก็ hard หนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ดูแล้วไม่น่ายากอะไร นะครับอ่าของรางวัลก็จะได้ตามนี้เลยนะครับตามด่านลงนี่ใช้พลังงานเหมือนกันนะ โอเค ทีม โอ้ทีมไม่ต้องใช้เนื้อเรื่องด้วยนะ ไม่ต้องใช้ทีมเนื้อเรื่องนะเป็นทีมฟรีสองทีมเลย นะครับโอ้สบายเลยแบบนี้ สบายเลย <laughs> น่าจะสบายยาวๆนะครับ นี่ผมลองลอง auto จัดไปก่อนละกันรอบหนึ่ง นะ เออน้องมาซูมันไม่เอาให้ไอ้นี่มาขับว่าช้าสนะเบอร์ช่างมันช่างมัน แค่อยากจะลอง ลองดูสภาพด่านเฉยๆเพราะด่านแรกๆไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ
コズミックイラななじゅういち。
อ่าปี Cosmic Era ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
血のバレンタインをきっかけに、
เอ๊ะคุณคุณ
国力に勝る連合軍であった
<laughs> คุณคุณวันนั้นเหมือนเล่นคอสเลย์ก็อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ザフトが投入、戦局はザフト優位。
นะ ไอ้นี่ไงที่มันขโมยขโมยหุ่นกันเนี่ย
中立国オーブのそこでは、レ
จังกิวอ่ะจังกิวอ่ะเดี๋ยวขอ skip skip แล้ว
しかし戦争が激化す る中。
นี่ไงโลกิวมา เฮ้ยแต่คนละคนละอันกันคนละอันกับคอสเลย์ อันนี้เจอศัตรูด้วย auto ไปสิ นี่ ดูแล้วน้องขวานซิ่งแล้วก็น่าจะได้ซิ่งเหมือนเดิมนะ สำหรับกิจกรรมนะครับ คือถ้าลงได้หมดอย่างเงี้ยสบายเลย ผมก็ว่าอยู่โหจะเอาแต่ตัว ตัวของภาคนั่นหมดเลยก็ไม่ไหวนะ นี่เจอมังกรไฟมังกรพ่นไฟปืด นี่ไงไก่ที่มันมาขโมยยานจริงไอ้ขโมยหุ่นจริงด้วยขโมยบูเฟมเหมือนที่วันนั้นเล่นในคอสเลย์เลย <laughs> อ่ะดูแล้วก็ถ้าลงได้หมดแบบนี้สบายนะครับยิ่งใครปั้นมาเยอะๆแล้ว นะ แต่ส่วน ไอ ดี ใหม่เนี่ยต้องมาเฉลี่ย เฉลี่ย อี เอ็กซ์ พี นะพูดถึงอาจจะไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า มันก็ต้องไปลงเนื้อเรื่องมาหรือว่าหรือว่ามาทุ่มกิจกรรมเออจริงๆไม่ต้องหรอกคือไป สุ่มกาชาให้ได้อัพเลเวล หาทางเล่นด่านต้นๆก่อนอัพเลเวลไอ้นี่ Strike Freedom แล้วก็มาเล่นกิจกรรมนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันไม่พอกับพลังงานจะไม่พอ เนอะ ต้องเฉลี่ยดีๆอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาสรุปกิจกรรมอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ก็คือคร่าวๆพอเล่นด่านก็ได้ตัว boss battle อย่างที่บอกไปนะครับก็เอาไปเล่น ใน boss challenge ต่อนะครับ แล้วก็ของรางวัลตามด่านนะมีเพชรด้วย มีทองด้วยนะครับแต่ว่าใช้พลังงาน อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวว่างๆค่อยมาเคลียร์กิจกรรมกันอีกทีนึงอ่ะโอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม หากใครที่ชอบแล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ